ฮัลโหลสวัสดีคนเรานำมาเองวันนี้เราอยู่กับเกม Epic Seven กับช่วง showcase ตัวละครซึ่งวันนี้เราจะมา showcase ตัวละครใน Guild Wars กันตัวละครนั้นก็คือตัวละครใหม่ล่าสุดที่ทุกคนไม่รู้จักมาก่อน ตัวละครนั้นก็คือ ตัวละครที่ชื่อว่า ต่อสู้ด่วนกิลด์วอร์ oh my god โอต่อสู้ด่วนกิลด์วอร์เราไม่รู้ว่าตอนสมาเกตทำ <laughs> ระบบนี้ออกมาคิดอะไรอยู่ ขนาดทุกวันนี้คนตั้งใจ Guild Wars ยังตีกันลื่นเลย นี่คู่คนแบบตั้งใจเล่น Guild Wars อย่างเต็มที่เล่นทีมลูน่าแสงฟีด้าคู่กับวิวมืดอย่างตั้งใจลื่น แต่สมาเกตบอกไม่เป็นไรทุกคน เรารู้ว่าทุกคนสู้บ้านนี้ไม่ได้ด้วยความยากลำบาก เราขออนุญาตปล่อยระบบต่อสู้ด่วนเพื่อให้เราแบบต่อสู้ด่วนชนะทันที หรือว่าแพ้ทันทีไปเลย เพื่อให้แบบ Guild Wars จบได้อย่างทันทีสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเล่น เราอยากให้รู้ว่าสมาเกตได้เปิดเกมใหม่เป็นเกม Chaos Zero Nightmare ไปเล่นกันได้ ให้รีบไป Guild Wars Quick Battle Guild Wars ให้จบ แล้วก็ไปเล่นเกมใหม่กันเลย Let's go เราคิดว่าน่าทำอะไรอย่างนั้น แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบกันว่าระบบ Quick Battle Guild Wars ใช้งานได้จริงหรือหลอก เดี๋ยวเราจะมาจัดบ้านแล้วก็ดูกัน แต่ตอนนี้เราบอกกันว่าตอนนี้เราอยู่กับ ID โทรินะ ID โทริก็คือ ID ที่มาประมาณ 1 ปีและปีกว่าแล้ว350 วันมั้ง240จะไม่ได้แล้วกี่วัน แต่ว่ากี่วันนี้ก็ rank ไม่ค่อยสูงมากก็อยู่ที่ประมาณ rank เหมือนจะอยู่ที่ประมาณ 1,600 กับ 2,000 อ่ะของเราอ่ะ2,000สตูอ่ะ1,600อ่ะเดี๋ยวไปลองดูกันว่า Quick Battle จะได้ผลจริงไหมอ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปเริ่มเราบอกก่อนว่ามีอะไรมาอีกบ้าง ก็คือเกมได้เพิ่มทำการเพิ่มกรอบให้แล้วก็คือตอนนี้ถ้าเกิดว่าเมื่อก่อนอ่ะจะงงว่า อันไหนบ้านใหญ่เนี่ยคือบ้านเล็ก คนแบบมันสังเกตไม่ได้เพราะว่ามันแบบว่ามันดูคล้ายกันเกินไปอ่ะเกมก็เลยแบบว่าทำการเพิ่มกรอบให้แล้วตอนนี้บ้านที่เป็นบ้านใหญ่อ่ะจะมีเป็นกรอบเงินให้แล้วก็จะสังเกตได้ง่ายขึ้นว่าเนี่ยนี่คือบ้านใหญ่นะไม่ใช่บ้านเล็กจะไม่ต้องกดผิดแล้วเพราะเมื่อก่อนเนี่ยคนชอบกดผิดแบบว่าจะตีบ้านใหญ่นะแต่ว่าแบบกดผิดเพราะว่ามันอยู่ใกล้กันเกินแล้วแบบว่ามันตาลายแบบมันตื่นเช้ามาเต้น Guild Wars ก็แบบตื่นมาปุ๊บโอ้ยตาลายไม่รู้ว่าคืนไหนก็แบบกดผิดอ่ะก็นั้นก็เพิ่มกรอบให้ดูได้ง่ายขึ้นแล้วไอคอนก็ใหญ่ขึ้นด้วยมั้งเออไหนมาไอคอนใหญ่ขึ้นอันนี้ไอคอนเล็กอันนี้ไอคอนใหญ่อันนี้ไอคอนใหญ่ๆอะไรแบบนั้นไปบ้านใหญ่เปิดยังบ้านใหญ่ไม่เปิดไม่เปิดเลยแต่ว่าที่จริงบ้านใหญ่อ่ะจะมีเป็นกรอบทองด้วยนะแต่ว่าให้ดูไม่ได้เพราะยังไม่เปิดเพราะวันนี้คนในกิลด์เราน่าจะหนีไปเล่น Chaos Zero Nightmare หมดละเดี๋ยวค่อยไปไล่เตะเอาไม่เป็นไรนะโอเคเดี๋ยวเราไปลองกันก่อนว่าระบบนี้สามารถใช้งานได้จริงหรือหลอกยังไงบ้างโอเคดูกันเลยโอเคก่อนจะไปเริ่ม Guild Wars Quick Battle ของเราเราแนะนำหนึ่งอย่างว่าตัวละครถ้าเกิดว่าเราไม่แน่ใจว่าเปิด skill ไหมเพราะปกติเวลาฟาร์มตัวละครเนี่ยเราชอบแบบว่ากด auto แล้วก็ปิด skill ตัวละครเพราะมันจะฟาร์มไวเราแนะนำว่าให้ทุกคนมากดเช็คก่อนว่าตัวละครเปิด skill จริงแล้วหรือยังเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่กดไว้อะเวลา auto Quick Battle อะมันจะกดแบบเราปิด skill ถ้าเกิดว่าเราปิด skill ตัวละครไว้นั้นเราเช็คก่อนเสมอเลยว่าตัวละครที่เราจะไปเล่นใน Guild Wars ตามเมื่อกี้เราเปิด skill ไปแล้วหรือยังเรากด auto ดูนะเนี่ยเดี๋ยวเราใส่ไปก่อนว่าตัวละครไหนที่จะได้ใช้ Quick Battle บ้างนะอ่ะแล้วก็เข้าไปในตี้แล้วก็กดเข้าไปเริ่มเลย ไม่ต้องใช้พลังงานนะเพราะว่าเราไม่ได้เล่นให้จบเราแค่ไปมาดูขวาล่างแล้วก็ดูว่าเปิด skill อย่างเห็นไหมเนี่ยเมื่อแสงเราไม่เปิด skill เราก็เปิด skill ก่อนไม่งั้นถ้าเกิดว่าเราปิดไว้อะเราไป Quick Battle นะมันจะ Quick Battle แบบปิด
なかなか だね。
skill ซึ่งมันจะเป็นเรื่องใหญ่โอเคเรากดออก
じゃあ応用といこう。
กดออกไปอ่ะ save เรียบร้อยละแล้วก็หาตัวอื่นมาใส่ต่อมีตัวอะไรอีกนะใส่เข้าไปยุนฮาเซรินแสง เซรินแสง ก็ยุนฮายุนฮาถ้าปิด skill นี่บอกเลย auto นี่คือจบเลยนะเพราะว่ามันจะห่วยทันทีแล้วกับว่ามันไม่กด ulti อะ ulti มันโกงมากนะโอเคเราลืมปิด skill นะเราลืมเปิด skill ยุนฮาไว้ดีนะไม่มาเช็คก่อนถ้าเราไม่มาเช็คนะเราบอกเลย auto ไปก็แพ้นะเปิด skill ไว้คลิปนี้มันน่าจะแป๊บเดียวแหละต้องฝอยเยอะหน่อยเพราะว่า
ジュドラジュド
<laughs> มัน Quick Battle อ่ะมันน่าจะแบบไวมากๆนะโอเคมาบ้านแรกของเรามาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า Quick Battle ได้ผลจริงหรือหลอกทีมบนของเราจะมีอะไรบ้างก็จะมีเป็นเมอร์แสงของเราเมอร์แสงหรือว่าโกงมากในการทำให้ทีมปลอดภัยตอนแรกเราว่าจะใช้เป็นคาวดิกแต่เรารู้สึกว่าเราไม่ชัวร์เรื่องของบิลสตูเราก็เอาตัวนี้ไปก็ได้เราคิดว่าให้ safe หน่อยเราว่าเราเปลี่ยนอันนี้เป็นartifact อันนี้ดีกว่าไม่เป็นไรต่อให้เราคิดว่า เราหยามเกมเราขี้เกียจเปลี่ยนไปมามันน่ารำคาญนะซีนแสงก็บิวชาร์ damage ไปเลยแล้วก็จะมีเป็นอีกตัวหนึ่งก็จะมีเป็นใครนะยุนฮายุนฮาไป ยุนฮาก็นี้ตายเกิดด้วยปลอดภัยหายห่วงนะแล้วก็จะมีเป็นบ้านล่างของเราก็จะมีเป็นพี่มอดทำไมต้องเป็นพี่มอดเพราะสตูมีเซรินแสงสตูไอเซรินแสงเนี่ยเคาน์เตอร์ไม่ใช่เรื่องตลกอย่าให้โดนแล้วตายโหงแล้วจะลองเอานะแล้วเนื่องจากว่าเซรินแสงเนี่ยมันมีเป็น มันตีแรงเราก็เอาตัวธาตุมืดไปล่อที่จริงเราคิดว่าไอ้คำว่าธาตุมืดไปล่อเนี่ยเราใช้เป็นธาตุมืดแทงอะไรก็ได้แต่เราไอดีเราไม่มีใครถึกเลยเราเลยมองว่าเราเอาพิวริสไปแหละต่อให้สตูมันเคาน์เตอร์ไม่ได้อะ ความสามารถก็หายไปเยอะก็จริงแต่เราคิดว่าเอาใครก็ได้ให้มันถึกมาแทงก็คือก็ปลอดภัยหายห่วงแหละโอเคเราเปลี่ยนใจแล้วเนื่องจากว่าเมื่อกี้เราได้ทำการตัดสินใจว่าเราไม่ต้องเอาพี่มอดไปก็ได้เราคิดว่าเราคงแทงไหวแหละแค่ซิลินแสงเองเราเอาเป็นเสมียแสงเข้าตีดีกว่านะก็มีเป็นเสมียแสงตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเราเปิด skill ไว้หรือยังเพราะว่าถ้าเราไม่เปิด skill เดี๋ยวตีแตกเอาได้นะเดี๋ยวเข้าไปลองเช็คอีกรอบก่อนมาบ้านแรกของเรา Quick Battle ตื่นเต้นเหลือเกินระบบที่เราจะได้ลองเราตื่นเต้นว่าเราจะสามารถชนะบ้านนี้ได้หรือไม่บ้านที่กิวอยู่ rank 2,000 Quick Battle ไป1ดอก เฮ้ยเสียวไส้ <laughs> ดูให้ดีนะกดปุ่มนี้มันจะเป็นการสับว่าสู้ธรรมดากับสู้ Quick Battle อ่ะเราจะสู้รบด่วนมาดูกันว่าสู้รบด่วนเฮ้ยเป็นไงบ้าง Let's go ดูก่อนโอเคลุย ต้องการเข้าต่อสู้ทีมด้วยต่อสู้ด่วนหรือไม่การต่อสู้ด่วนในสงครามกิลจะถูกตัดสินว่าเสมอทันทีหากเกิน100 turn เอ้าโหพี่ <laughs> พี่ไม่สู้สู่ชีวิตเลยอ่ะโห100 turn พี่ยอมเหรอ อ๋อไปไปไปลุยไปไม่สนหรอกเราเชื่อมั่นในพลังแห่งฟรีเลนโด นี่รอร้านงานก่อนรอร้านงานก่อนเฮ้ยยังก่อนยังก่อน auto นานนิดนึงคอมจะระเบิดนิดนึงเพราะว่า auto โคตรนานทีมโคตรช้าจริง ปิง oh my god เบอร์แสงตายทุกคนเบอร์แสงตาย oh my god โอ้ยบิวลิตตายบิวลิตไม่อยู่แล้ว oh my god ตายไป2ตัวโอเคกด Guild War ยังเหมือนเดิมใครตายใช้ซ้ำไม่ได้นะโอเค Quick Battle ด่วนรอบแรกไปจบไปลงได้ด้วยดีนะดีไหมตายไป2ถือว่าดีอยู่นะโอเคปะเดี๋ยวเราไปบ้านต่อไปด้วย โอเคบ้านหลังสองแล้วก็ทีมมันจะเป็นอย่างนี้ก็คือบ้านบนเนี่ยจะเป็นบ้านผีเฮเลแล้วก็เร็วๆแต่บ้านเนี้ยจุดด้อยของมันเลยคือไอ้บ้านพวกเนี้ยมันจะมีเป็นการเจาะเกาะร้อยทั้งสองตัวเลยทั้งสองตัวนี้เป็นตัวทีมนี้เป็นทีมเก่าแล้วปกติถ้าเกิดเราคิดว่า patch ใหม่มาเนี่ยถ้าเป็นทีมเก่ามันคงจะไม่ค่อยมีอะไรน่ากลัวอยู่แล้วก็อาจจะคุยไปเริ่มได้ก็คือจะเป็นทีมเก่าที่แบบว่าเน้นเป็นการเจาะเกราะแรงๆซึ่งข้อเสียของ2ทีมนี้คือถ้ามีตัวละครการเจาะเกราะมา2ทีมนี้จะตายทันทีซึ่งเราก็เอาอีนับแสงไปสู้ก็คือ easy mode ได้เลยแล้วก็ หาอีกตัวหนึ่งที่บอคอแทงได้ไปสู้ซึ่งปกติถ้าเกิดใช้ก็จะใช้เป็นแบบพวกที่เป็นแบบ ยุนห้าใช้ยุนห้าอะไรพวกนั้นก็ใช้ได้แต่เราคิดว่าเราใช้ฟรีเลนก็ได้แหละฟรีเลนก็คงจะพอเอาชีวิตรอดไปได้คือตอนนี้ฟรีเลนมีคนเดียวที่จะฆ่าได้ก็คือมีเป็นเซน่าแสง 3F แต่เราคิดว่ามันคงไม่เป็นไรหรอกคิดว่าคงไม่เป็นไรมันคงไม่มี 3F แรงขนาดแบบว่า one shot ฟรีเลนเราได้ คิดว่านะเพราะปกติเจนัวมัน skill 3มันจะเป็น damage เพิ่มเติมก็จริงมันสามารถฆ่าฟรีเลนได้แต่ถ้าเกิดมันกด skill 3ใส่ฟรีเลนอะ damage เพิ่มเติมมันจะไม่เพิ่มใส่ฟรีเลนมันจะเพิ่มใส่คนอื่นแต่ก็คือฟรีเลนก็ไม่โดน damage เพิ่มเติมจากตรงนี้ซึ่งก็น่าจะหายห่วงได้แล้วก็เราไม่รู้ว่าผีเฮเลนมันเร็วแค่ไหนเรากลัวมันดึง5ล้านรอบแล้วก็เอาฮาสตี้ไปกด speed ให้มันเล่นง่ายๆหน่อยแล้วก็จะเอาไปแทงเซน่าแสงด้วยมันจะไม่กดต้องมาแบบว่า skill 3กดตีใส่ส่วน RNG ต้องมาตีโดนตัวเนี้ยแล้วโดนตามเอฟลั่นมันจะตายง่ายขึ้นแล้วก็ให้ปลอดภัยไม่ขึ้นนะแล้วก็บ้านล่างของเราก็จะมีเป็นไฮร่ามืดในการแก้ไฮร่ามืดเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีเคลอนแสงบ้านเนี้ยเราบอกเลยว่ามีเคลอนแสงนะโคตร easy แต่เราไม่มีเคลอนแสงเราก็ใช้เป็นอนุกาแสงได้ก็อนุกาแสงไปล่อแต่ว่าเนี้ยคือเอามาเป็นแค่แบบว่าเป็น fail safe กันไว้ก่อนว่าแบบว่าถ้าเกิดมีอะไรแย่เกิดขึ้นอนุกาจะได้รับมือให้ได้แต่เกิดว่าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะแต่ก็คือหลักๆตัวคอน combo หลักของ combo เนี้ยจะมีเป็นไลแน็กก็คือเป็นตัวคอนเปิดของเราจะมีเป็นกดตีใครก็ได้ทำ damage ฟรีรอไปเรื่อยๆแล้วก็ speed 294 นะแล้วก็จะมีเป็นชาลุนแสงของเราก็คือเอามาเพื่อทำ damage combo กับไลแน็กเนี่ยไม่ได้นานแล้วเดี๋ยวแก้ของก่อนนะก็ใช้ได้ดีใช้เซตติงก็ได้มั้งอนุกาจะตายยากขึ้นอ่ะก็มาฮิวสู้อะไรแบบนี้ไปแต่ที่จริงเอาแค่ speed แค่แบบ230ก็เล่นได้ละเราไปเน้นแบบว่าเน้นเลือดอะไรพวกนั้นพอแต่วันนี้ดีแบบว่าคือเรามี build นี้ตั้งแต่ประมาณแบบ day 30อ่ะ day 30 day 60อ่ะ ใช้นานมากแล้วก็เลยไม่ได้แบบว่าไม่ได้เปลี่ยนตั้งแต่ตอนนั้นอะแล้วมันยังใช้งานได้อยู่ของก็เลยแบบยังเน่าๆแบบนี้อยู่เหมือนเดิมแต่ว่าไม่มีอะไรมากนะแล้วก็อย่าเพิ่งกดเริ่มนะทุกคนไปกดเช็คก่อนว่าได้ auto แล้วหรือยังอ่ะเดี๋ยวเราจดก่อนมีใครบ้างปุ๊บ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 โอเคเดี๋ยวเราไปลองดูก่อนว่าเราจะเปิด skill แล้วหรือยังเดี๋ยวถ้าเกิดว่ากดปิด skill ไว้ quick battle มันจะแพ้นะโอเคเราเช็คกลุ่มแรกก่อนนะโอเคเช็คก่อนว่าใครไม่ได้เปิด skill ไหมฮาสตี้เนี่ยเราคิดว่าเปิด skill หรือไม่เปิด skill นี่คือแล้วแต่ชอบเลยอีนามันต้องเปิด เดี๋ยวเราคิดก่อนนะฮาสตี้ต้องเปิด skill ไหมคือถ้าเปิด skill มันจะเป็นตีหมู่แล้วก็ห้าม buff ลบ buff ถ้าเป็น skill หนึ่งจะตีแล้วก่อแตก เราคิดว่า เราไม่เปิดก็ได้นะปกติเวลาเราเล่นส่วนใหญ่แล้วก็ฮาสตี้เราก็ปิด skill อะแต่จริงๆเราเปิดก็ได้เปิดไว้ดีกว่าเราคิดว่ามันไม่ต่างกันมากหรอกเปิดไว้ ได้สบายใจกว่าสองตัวนี้ถ้าปิด skill นี่คือ auto คือจบเลย ดับอนาถบอกได้คำเดียวดับอนาถโอเคเปิดทุกตัวแล้วมาไปดูกันเลยดีกว่าโอเคบ้านหลังที่2ของเราก็พร้อมเรียบร้อยแล้วเราแนะนำ skill ไปแล้วใช่ปะโอเคงั้นเราไปกดลุยกันเลยดีกว่ามาสิ่งที่ต้องทำไม่มีอะไรมากอันดับแรกก็คือเช็คให้แน่นอนว่าเรากดต่อสู้ด่วนเรียบร้อยแล้วสู้รบด่วนนะแล้วก็ภาวนาต่อพระเจ้าว่าเราไม่มีอะไรผิดพลาดดูอีกรอบก่อนเรามีฮาสตี้เรามีฟรีเลนเรามีเป็นอีนัฟ ก็ดูดีนะเรามีเป็นอรุณกายีน่านะตัวคอนี้ต้องยีน่าเอฟเฟกต์ถึงทำงานนะตัวคอนี้ก็บิวเร็วบิว speed เปิด skill พร้อมตัวนี้ก็หล่อเท่ taste ดีดูกันเลยดีกว่าป่ะ let's go สลับ โหลดโหดเหลือเกินฟิง oh my god อารุกาตาย <laughs> ตายได้ไงอะ อารุกาตายได้ไง oh my god อารุกา is dead เฮ้ย ไม่เป็นไรตอนนี้สถิติ2รอบชนะ2รอบไม่มีแพ้ไม่มีเสมอเริ่มได้ดีนะไปบ้านสุดหลังสุดท้ายกันดีกว่า Guild Wars speedrun ของเราโอเคนี่คือบ้านหลังสุดท้ายของเราก็คือจะมีทีมบนเป็นเพล่ามืดฟันไฟแล้วก็ยูฟิเน่ข้อเสียของบ้านนี้คือบ้านนี้จะเร็วมากๆก็คือมองจากหน้าปากซอยก็รู้ว่าบ้านนี้เร็วดังนั้นถ้าเกิดว่าใครมีฮาร์สตี้การสู้บ้านบนอ่ะจะดีมากๆแต่ที่จริงอีกทีมหนึ่งที่เราแนะนำคือทีมเคลอนแสงเพราะว่าบ้านนั้นอ่ะมันเร็วจนวนเคลอนแสงตบจนตายหมดตีอ่ะเคลอนแสงนะไม่ใช่เคลอนไฟนะโอเคนี่ก็ฮาร์สตี้ของเราแล้วก็จะมีเป็นฟรีเลนฟรีเลนก็ เอามาเพราะว่าล่อฟันไฟได้ดี ที่จริงเราคิดว่าใช้ยุนฮาก็ได้ แต่ว่าเอาฟรีเลนมาก็ได้ มันคงไม่ต่างมากหรอกนะ แล้วก็จะมีเป็นเซอร์เมียแสงเอาไว้ล่อทุกตัวละครเลยเซอร์เมียแสงเนี่ยเราว่ามันน่ากลัวน่ากลัวแฮะมันน่าจะฆ่าเราได้ คือถ้ามัน skill 3ไอ้นั่นแล้วก็ก่อแตกเราคงจะตาย แต่ว่าเรามี immune คงจะปลอดภัยหายห่วง ถ้าเกิดไม่ได้ RNG แย่แบบว่าเซอร์เมียได้คนแรกแล้วมันเฮล่าเข้าต่อเข้า turn ต่อแล้วก็คงจะ ไม่เป็นไรมั้งฟรีเลนโซโล่ไม่หรอกไม่ต้องห่วงหรอก แล้วก็จะมีเป็นบ้านล่างของเราแล้วว่าเนี่ยเดี๋ยวเราไปเพิ่มสมุดเวทด้วยมันจะได้ให้ฟรีเลนโซโล่ได้ ถ้าเกิดเราใส่เป็นอย่างนี้มันจะไม่น่าจะโซโล่ไหว มา โอเค ส่วนบ้านล่างก็จะมีเป็นแองมืดก็คือแองมืดเนี่ยไว้ล่อตัวละครธาตุมืดก็ไม่มีอะไรมากนะ แล้วก็ตัวมันเป็นตัวละครธาตุแสงสองตัว บ้านเนี่ยคือแบบมีข้อผิดพลาดเยอะมากไอ้สองตัวละครเนี่ยมันคือตัวละครธาตุแสงที่มีจุดอ่อนเรื่องของการตีตัวละครที่ไม่ตาย ถ้าเจอตัวละครอมตะเมื่อไหร่สองตัวนี้จะห่วยทันที ซึ่งเขาลืมไปว่ามีแองมืดอยู่ในโลกใบนี้ บ้านเนี้ยแค่เจอแองมืดนี่คือแบบ easy หมดละ แล้วก็เอาบิเกลไปใส่เพื่อเป็น backup เพราะเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างที่แย่ๆเกิดขึ้น เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพราะว่ามันคือการ auto ถ้ากดมืออะทุกอย่างอยู่ในการควบคุมเราไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่หรอก แต่พอมันเป็นแบบการที่เป็นแบบ auto แบบไม่ได้ดูหน้าจอด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นอะเราว่าเอาบิเกลไปเพื่อให้มันปลอดภัยจะดีกว่า เพราะเราไม่รู้ว่าแบบลาดเร็วหรือเปล่าเซน่าแสงเร็วหรือเปล่า หรือแบบบางทีแองเมื่อเทียนไม่ติดหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นอะมันก็มีอะไรอย่างนั้นเกิดขึ้นมากมายแล้วเราเอาบิเกลไปเพื่อให้แบบว่ามีความปลอดภัยมากขึ้น เราใส่ immune ไปเพื่อความหล่อเท่นะ แต่จริงไม่จำเป็นหรอก แต่ว่าใส่ไว้ก็ดี ถ้าทีมนี้ไม่จำเป็นแต่ทีมอื่นอาจจะจำเป็นก็ได้ แล้วก็ตัว damage ของเราเลือกใช้เป็นเซรินแสงเพราะมันตีแรงไม่มีอะไรมากหรอกเพราะว่าก็มันจะไม่โดนฮอยอง one shot ก็ได้ เราคิดว่าหาตัวอะไรก็ได้ที่แบบไม่โดนเซน่าแสง one shot หรือว่าโดนล่าแสง one shot อะไรพวกนั้นอ่ะ เออซึ่งมันโอเคไหมเอาจริงๆเราคิดว่าจะปลอดภัยกว่าเราเอาอย่างนี้ดีกว่าไหมเพราะเรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าลาแสงมา skill 3ตีหมู่ใช่ปะมันก็จะฆ่าเซรินแสงได้ถ้าเกิดแบบตีหมู่แล้วอันนี้มันตีเอาว่านี้น่าปลอดภัยกว่าเอางี้ดีกว่าโอเคไปเช็ค skill ก่อนว่าเปิดแล้วหรือยังนะเซอร์เมียแสงเราเช็คแล้วเดี๋ยวเราเช็คเซรินแสงก่อนเซรินแสงเราก็เช็คแล้วใช่ปะเซรินแสงแองมืดอบิเกลน่าจะเปิดหมดแล้วแหละเซรินแสงแองมืดอบิเกล ฮาสตี้เราเช็คแล้วตัวอื่นเราว่าเราน่าจะเช็คหมดแล้วฟรีเลนเราเช็คแล้ว โอเคงั้นคิดว่าน่าจะเปิดครบหมดแล้วเดี๋ยวเช็คแค่3ตัวนี้พอ เพราะ3ตัวนี้มันน่าจะเป็นทีมหลักที่ใครปิด skill คือที่แตกโลอบิเกลไม่เปิดแต่อบิเกลไม่สำคัญมากหรอกแต่ว่าเปิดไว้ก็ดีแหละ injury จะได้แบบช่วยให้เล่นง่ายขึ้นปะเดี๋ยวไปรอบสุดท้ายกันดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างที่จริงไอ้ทีมล่างอ่ะเราคิดว่าเซนินแสงไม่จำเป็นหรอกเอาเป็นตัวอื่นที่แบบว่ามันไม่โดนลาแสงปาวิตายก็บอกแค่นั้นก็โอเคละโอเคมาเดี๋ยวตีบ้านนี้กันมาโอ้บ้านผู้คนลื่นบ้านบนหมดเลยเดี๋ยวดูดิเกิดอะไรขึ้นบ้าง คนนี้ลื่นเพราะว่าเขาเอาฮาสตี้ฟรีเลนที่ผองแล้วเขาฮาสตี้ฟรีเลนไปมันเขายังแพ้ ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคบ้านล่างก็มีเป็นเคลอนแสงอบิเกลบ้านนี้ถ้าเกิดว่าเราแนะนำนะใครที่จะใช้ combo เนี้ย ตัวละครเนี้ยต้องเป็นตัวละครที่หัก fighting ไม่ว่าจะเป็นเอวิล่าหรือจะเป็นผีทะเลตัวไหนก็ได้แต่ต้องเป็น2ตัวนี้เท่านั้นห้ามเป็นตัวละครอื่นห้ามเป็นตัวละครอื่นแบบว่า อะไรก็ตามอ่ะจะโดนยูฟิเน่วาถ้ายูฟิเน่วาเมื่อไหร่เคลอนจบทันทีเลยดันทีมบ้านเนี้ยเราแนะนำว่าถ้าจะเล่นเคลอนแสง damage เหมือนเราอ่ะแล้วก็เอาเบเกลมาให้เอาตัวละครที่หัก fighting ด้วยเอวิล่าปลอดภัยที่สุดไปวิวเอวิล่า speed 2527แล้วก็เอาให้เร็วอ่ะมันจะปลอดภัยมันจะไม่ตายเอาให้เลือดเยอะๆด้วยเพราะทีมนี้ไม่มี debuff อยู่แล้ว บ้านคนล่างแพ้อะไรคนล่างแพ้เพราะว่า เอ๊ะทำไมถึงแพ้บ้านล่างไม่น่าจะแพ้ปะเราว่าน่าจะโดนยูฟิเน่วาร์กแล้วก็ตีแตกเพราะตัวนี้มันแพ้ยูฟิเน่วาร์ก มันแทงยูฟิเน่ไม่ค่อยตายอยู่แล้วผม 20% ก็มีเรื่องใหญ่ด้วยแต่เราคิดว่าไม่ต้องห่วงหรอกเอาเชื่อมั่นใน เซอร์เมียแสงไป let's go ต่อสู้ด่วนป้าบไม่ติดป้าบ ติดโอเคมาตื่นเต้นตื่นเต้นตอนนี้ตายไม่เป็นไรแล้วเพราะว่าเรารอบสุดท้ายแล้ว ปิงเย้ชนะหมดว้าวเรารักระบบต่อสู้ด่วนเสียเวลาแค่ตอนไปเช็ค auto แล้วก็ใส่ของแต่ว่าเราไม่ต้องมานั่งสู้ว้าวระบบนี้จะช่วยให้เราไปเล่น Chaos Zero Nightmare ได้อย่างเต็มที่ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมมากได้ของรางวัลอยู่ครบไม่ขาดไม่เกินดีมากๆโอเคแต่ว่าเนื่องจากเป็นธรรมเนียมปกติแล้วให้คะแนนรีวิวก่อนว่าระบบนี้เราให้คะแนนเท่าไหร่เราให้คะแนนระบบนี้อยู่ที่เอาแค่วันนี้นะ วันนี้เราให้10เต็ม10เพราะมันไม่แพ้เลยมัน perfect มากทุกอย่างลงตัวได้อย่างสวยงามถ้าให้หักคะแนนเราว่าให้9แล้วกันเราหัก1คะแนนเราหัก1คะแนนเพราะว่ามันไม่สามารถตั้งได้ว่ากด auto ยังไงบ้างกด skill เปิดตรงนี้ได้ไหมเนี่ยเราต้องไปสับนั่งสับไปเปิดในเรื่องแล้วไปกดเปิด skill ในเนื้อเรื่องก่อนแล้วค่อยกลับมาตรงนี้อีกรอบต้องทำไปยังมาเราคิดว่ามันน่าจะให้ตั้งได้เลยว่าก่อนจะเริ่มอ่ะเปิด skill ตัวไหนบ้างปิด skill ตัวไหนบ้างแบบเป็นค่าเลยหรือแบบเล็งตัวไหนก่อนบ้างเล็ง1 2 3ฆ่าใครก่อนหรือว่าแบบกด skill อันไหนบ้าง1 2 3ไอ้แบบนั้นอ่ะเราคิดว่ามันน่าจะมีการเรียงระดับอย่างนั้นแต่ว่าเกมไม่ได้ทำก็ไม่เป็นไรเราคิดเดี๋ยวอนาคตถ้าเกิดคนบ่นเยอะก็คงจะทำอะไรอย่างนั้นเพิ่มเอาแต่ตอนนี้ยังไม่มีก็ให้9เต็ม10แล้วกันนะถ้าพูดถึงเรื่องภาพรวมดีกว่าเรามองว่าถ้าเกิดระบบเนี้ยใครเป็นผู้เล่น late game อ่ะ เรามองว่า guild top 100 top 200ระบบนี้ใช้ไม่ได้ ถ้าไม่ใช่เจอบ้านที่แบบง่ายจริงๆจนแบบเรารู้ว่า auto ผ่านอะแล้วเราไปเล่นอะมันมีโอกาสสูงมากที่มันจะตีแตกเพราะว่าอย่างที่บอกไปตอนมันเจอรอบแรกใช่ปะถ้าเราเกิน100รอบอะ100 turn อะมันจะปรับเป็นเสมอทันทีถ้าเป็นคนเล่นอะถ้าเราเล่นแล้วกดมือนะถึง100 turn มันยังไม่ปรับแพ้มันจะปรับแพ้ตอนที่เราเล่นแล้วครบ30นาทีหรือจะเราไม่ได้มันมี turn ของมันแหละน่าแต่เป็นร้อยอะหลาย turn มากแต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นไม่ถึง30นาทีอะมันจะยังไม่ปรับแพ้เราสามารถเล่นแบบเล่นต่อได้เรื่อยๆต่อได้เรื่อยๆมันยังมีเวลาพอตัวอยู่นะเราคิดว่าถ้าเกิดเราเล่นทีมยืนแล้วไม่รู้ว่าจะจบได้แบบทัน100 turn ไหมกดมือมันก็ยังแบบการตีได้ safe มากกว่าไม่จะได้ไม่ต้องเสมอแล้วถ้าเกิดว่าเป็นแบบว่าบ้านที่ยากจริงๆเนี้ยมั่นใจเหรอว่าสามารถกด auto แล้วชนะได้อะ ถ้าไปเจอบ้านล้าแสงเซนเซกาเมอร์แสงอะมั่นใจเหรอว่าจะมีทีม auto ที่แบบกดแล้ว win rate 100ไม่ใช่แบบไปเจอบ้านที่แบบแข็งจริงๆแล้ว auto เราแพ้หัวกิวเตะออกตีนะใครอยู่กิวเราแล้วแบบว่าใครไปกด quick battle เราแพ้เราจะโดน mark หัวนะโดนเราจะแบบเล็งหัวไว้เลยนะโอเคก็ เดี๋ยวเราไปทำในอีกหนึ่งอย่างของประจำวันนี้ก็คือเดี๋ยวเราไปดูประจำวันดีกว่าว่า Guild War เสร็จแล้วก็ต้องมาดูประจำวันใช่ไหมล่ะว่าตัวละครมีอะไรให้รีวิวบ้างก็เดี๋ยวเรามาดูแสงมืดดีกว่าไอ้ดีนี้ขาดแสงมืดบานเบอร์เลยแต่ก็ดูกันดีกว่าว่าจะได้ตัวอะไรบ้างเราคงไม่ต้องอยากได้อะไรเป็นพิเศษแล้วเพราะว่าได้ไปมันก็ไม่ออกให้เราอยู่ดีนะโอเคเราก็คิดว่าด้วยตัวอะไรมาแล้วก็เอาหมดขอแค่ไม่ซ้ำก็พอ let's go โอเค3ดาว โอเคเลฟหน้าเคยรีวิวไปหลายรอบว่าตัวละครนี้ไม่มีที่ใช้เลยตัวละครนี้น่าจะต้องรอเป็นคลาสหรือว่าอะไรหลายอย่างแต่คอนเซ็ปต์มันก็ง่ายๆก็คือยิ่งมอนตายเยอะมันก็จะยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆแต่คำว่าเก่งขึ้นเรื่อยๆเนี่ยยังเก่งไม่เท่ารอลีน่าที่เปลี่ยนคลาสมาเลยดังนั้นเราคิดว่าถ้ายังไม่เปลี่ยนคลาสหรือยังไม่มี combo อะไรที่แบบว่าจำเป็นต้องใช้ตัวนี้เรามองว่าเก็บไว้หนึ่งตัวนะตัวละครไหนไม่ใช้เก็บไว้หนึ่งตัวแล้วก็อัพแผนให้เต็มแล้วก็ไม่ต้องใช้ละโอเคก็ประมาณนี้เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่รับชมเราไปก่อนละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละ